ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่101จากตอนที่แล้ว อาจารย์เทวินทะ ได้เล่าความลับของตนเป็นลำดับสุดท้ายว่า คราวหนึ่งพระเจ้าวิเทหราช ทรงมอบหมายให้กระผมเนี่ย ได้นำดวงแก้วมณีของพระองค์ มาขัดให้สะอาด กระผมรู้ว่าแก้วมณีดวงนี้น่ะเป็นของมงคล เพราะเป็นแก้วที่ท้าวสักกะเทวราช ประทานให้แก่พระเจ้าปู่กุศราช จึงคิดอยากจะครอบครองไว้เสียเอง ในที่สุดจึงตัดสินใจ ขโมยดวงแก้วมณีนั้นมา ครั้นแล้ว จึงนำไปมอบให้มารดาของกระผม เป็นผู้เก็บรักษาไว้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเข้าเฝ้า มารดาก็จะนำดวงแก้วมณีนั้น มามอบให้ผมติดตัวไว้ แก้วมณีดวงนี้นะ มีอานุภาพดึงดูดทรัพย์สมบัติให้กระผมได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องขโมยดวงแก้วนี้นะ มีแต่มารดาของกระผมเท่านั้นที่รู้ ดังนั้นนะ ผมจึงกราบทูลว่า ควรบอกความลับแก่มารดา เมื่อต่างคน ต่างเปิดเผยความลับของกันและกัน จนหมดเปลือกแล้วเนี่ย จึงต่างกำชับกันว่า อย่าได้นำเรื่องนี้นะ ไปแพร่งพรายเป็นอันขาด จากนั้น ก็พากันลุกขึ้นแยกย้ายกลับสู่เรือนของตน บริวารของมโหสถ เห็นอาจารย์ทั้งสี่กลับไปแล้ว ก็พากันมายกถังข้าวขึ้น มโหสถ ออกจากถังข้าวสารแล้วเนี่ย ก็รีบกลับไปสู่เรือนของตนเช่นกัน มโหสถเมื่อกลับมาถึงเรือนแล้ว ก็รีบอาบน้ำแต่งตัว จากนั้น จึงบริโภคอาหารมื้อค่ำตามปกติ แต่ก่อนที่จะเข้านอนน่ะ มโหสถได้เรียกคนเฝ้าประตูมาแล้วสั่งว่า เจ้าน่ะ จงคอยระวังอยู่ที่หน้าประตูให้ดี หากว่ามีคนในวังมาขอพบเราเนี่ย เจ้าก็จงรีบมาบอกเราทันที ครั้นสั่งความแล้ว จึงได้เข้านอนโดยมิได้มีความกังวลใจแต่อย่างใด ฝ่ายพระเจ้าวิเทหราช พระองค์เสด็จเข้าสู่พระแท่นบรรทม ตั้งแต่ปฐมยาม จนล่วงเข้ามัชฌิมยามแล้วเนี่ย ก็ยังมิอาจข่มพระเนตรลงได้ ท้าวเธอเสด็จบรรทมอยู่ด้วยพระหฤทัยกระสับกระส่ายยิ่งนัก ทุกครั้งที่ทรงหวนระลึกถึงใบหน้าของมโหสถบัณฑิต และภาพเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านพ้นมาเมื่อตอนกลางวัน ท้าวเธอก็ยิ่งไม่สบายพระทัยเป็นนักหนา ด้วยทรงนึกถึงคุณของมโหสถบัณฑิตว่า มโหสถนะ เป็นราชบัณฑิตผู้ปราดเปรื่องอย่างหาที่เปรียบมิได้ รอบรู้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์และมิใช่ประโยชน์อย่างถ่องแท้ เธอน่ะ รับราชการอยู่กับเรามาตั้งแต่อายุ7 ขวบ จนถึงบัดนี้ ก็ไม่เคยปรากฏเลยว่า ได้ทำความเสื่อมเสียแก่เราแม้แต่น้อย โดยเฉพาะเมื่อครั้งที่เราถูกเทวดาถามปัญหาน่ะ หากมิได้มโหสถบัณฑิต ช่วยพยากรณ์ปัญหาเหล่านั้นให้เนี่ย เราก็คงไม่อาจมีชีวิตรอดมาได้ถึงป่านนี้ คงไม่แคล้วต้องถูกลงเทวทัณฑ์ไปแล้วอย่างแน่นอน โธ่เอ้ย เราน่ะไม่น่าใจเร็ว ยื่นพระขรรค์ให้อาจารย์เสนกะไปฆ่าเธอเลย ไม่ควรเลยที่เราจะยึดถือถ้อยคำที่ไร้สาระ ของอาจารย์เสนกะน่ะ มาเป็นเรื่องเป็นราว พรุ่งนี้แล้วสินะ ที่เราจะไม่ได้เห็นหน้ามโหสถ ผู้ภักดีต่อเราอีกต่อไปแล้วนะ ท้าวเธอทรงรำพึงไป ก็ยิ่งทรงกระวนกระวายหนักขึ้น พร้อมกันนั้น ความโศก ก็ยิ่งกลุ่มรุมพระราชหฤทัยจนสุดประมาณ พระเสโทไหลอาบชุ่มไปทั่วทั้งพระวรกาย พระนางอุทุมพรเทวี ซึ่งเสด็จเข้าประทับ ร่วมพระแท่นเดียวกัน ทรงทอดพระเนตรเห็นพระอาการของพระราชสวามี ผิดแผกไปจากทุกวัน ก็ทรงรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง จึงดำริในพระทัยว่า วันนี้น่ะ ทำไมหนอ พระสวามีของเราเนี่ย ถึงเศร้าหมองไปเช่นนี้ หรือว่ามีสิ่งใดเนี่ย กระทบพระราชหฤทัยของท้าวเธอ เป็นเหตุให้ทรงขุ่นเคืองพระทัย พระนาง ทรงตรวจตราพระจริยาวัตรของพระองค์เองแล้วเนี่ย ก็มิได้เห็นข้อบกพร่อง ที่จะเป็นเหตุให้พระราชสวามี ทรงระคายเคืองพระราชหฤทัย ในที่สุด จึงตัดสินพระทัยทูลถามพระราชสวามีว่า ทูลกระหม่อมเพคะ พระองค์น่ะทรงเสียพระทัย หรือทรงกังวลด้วยเรื่องอันใดน่ะ เหตุไฉนดึกดื่นค่อนคืนแล้วเนี่ย จึงยังไม่บรรทมเล่าเพคะ หรือเป็นเพราะหม่อมฉันได้ทำผิดสิ่งใด ให้เป็นที่ไม่พอพระหฤทัยของพระองค์ ขอพระองค์โปรดทรงบอกหม่อมฉันเถิด เทวี เธอน่ะไม่มีความผิดอะไรดอก แต่ว่า ท้าวเธอตรัสแล้วก็ทรงเงียบไป แต่อะไรหรือเพคะ พระนางซัก ขณะนั้นน่ะ พระพักตร์ของพระเจ้าวิเทหราช ก็พลันหม่นหมองยิ่งกว่าเดิม เหมือนทรงเก็บความทุกข์โทมนัสไว้เต็มแน่นพระหฤทัย แต่ก็ไม่อาจบอกกล่าวกับผู้ใดได้ นี่พี่จะบอกน้องอย่างไรเนี่ย จะบอกกับน้องอย่างไรดีล่ะ ท้าวเธอตรัสด้วยพระสุรเสียงแหบเครือ ตรัสเถิดทูลกระหม่อม อย่างน้อยที่สุดเนี่ย พระองค์ก็จะได้ระบายความอัดอั้นตันใจ ให้หม่อมฉันได้รับรู้บ้าง อย่าลืมสิว่า ชีวิตของหม่อมฉันเนี่ยที่ดำรงอยู่นี้น่ะ ก็เพื่อความสุขของทูลกระหม่อมนะเพคะ ขอบใจมากเทวี พี่น่ะซาบซึ้งในความจงรักภักดีของน้องแล้ว ท้าวเธอตรัสชม เรื่องนี้น่ะ ไม่ใช่ความผิดของน้องหรอก แต่มันเป็นความผิดของพี่เอง พี่นี่แหละเป็นผู้ผิด ผิดอย่างไม่น่าให้อภัยเลย พระนางอุทุมพรจึงทูลถามว่า พระองค์น่ะทรงทำอะไรผิดหรือเพคะ พระเจ้าวิเทหราช มิอาจทนต่อคำลบเร้าของพระนางได้ ในที่สุดพระองค์ จึงตรัสตอบพระนาง ด้วยพระสุรเสียงแผ่วเบาว่า พี่น่ะ กำลังไม่สบายใจ เพราะเหตุว่า เมื่อตอนกลางวันนี้เองเนี่ย พี่ได้สั่งให้อาจารย์เสนกะ ฆ่ามโหสถเสียในเช้าวันพรุ่งนี้ เพราะก่อนนั้นน่ะ อาจารย์ทั้งสี่ ได้แจ้งข่าวให้ทราบว่า มโหสถน่ะคิดจะเป็นกบฏ พี่ฟังแล้วเนี่ยก็เชื่อในทันที ทั้งที่ยังไม่ทันได้สอบสวนให้แน่ชัด พอคิดถึงเรื่องนี้ทีไรเนี่ย พี่ก็ยิ่งกลุ้มใจ ไม่ควรเลยที่พี่จะรีบด่วน สั่งให้ฆ่ามโหสถน่ะ พระนางอุทุมพรเทวี เมื่อได้ทราบถึงอันตรายที่จะเกิดแก่น้องรักแล้วเนี่ย พระนางคิดอย่างไร และจะทรงช่วยเหลือมโหสถได้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป